สวัสดีค่ะราศีกันย์ ราศีกันย์ ถึงคิวราศีกันย์แล้วนะ ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ กันยาถึง สิบสี่ ตุลาดวงในเดือน ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์ หรือท่านใดอยากส่องราศีกันย์เชิญค่ะ ขอสวัสดีผู้ชม ทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกๆท่านค่ะ ถึงคิวราศีกันย์แล้วนะ เลือกไพ่ให้กับชาวราศีกันย์ เป็นดวงแบบโดยรวมอาจไม่ตรงทุกเรื่องกับทุกคนได้ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดการแจ้งเตือนทั้งหมด เพราะว่าจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ ที่แม่หมอกำลังทยอยนำลงเรื่อยๆ ในช่อง MALI TAROT ช่องนี้ค่ะ ทุกราศีเลยนะ สิบสอง ราศีเลย ฝากกดติดตามกดการแจ้งเตือนทั้งหมด ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆ ของทุกๆเดือนค่ะ ต้องบอกว่าทำลงทุกๆเดือน ต้อง อ่า ขอขอบพระคุณด้วยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมผู้ติดตามใหม่ๆที่เข้ามาในช่องของแม่หมอด้วย ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการ support จากทุกท่านด้วย พลังงานของราศีกันย์ เป็นห้าถ้วยค่ะ เป็นห้าถ้วย พลังงานของราศีกันย์ เป็นเจ็ดเหรียญ มีสามเหรียญ มีสามเหรียญนะ มี Queen of Wands มี The Tower มี The Tower อ่า เหตุการณ์ความเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันฉับพลัน ฉุกละหุก อืม เหตุการณ์เฉพาะหน้า มีสี่เหรียญค่ะ มีสี่เหรียญ High Priestess High Priestess คุณค่อนข้างกังวลนะ Judgment เดี๋ยวก็จะปรับตัวได้ เดี๋ยวก็จะกลับคืนมาดีดังเดิม Seven of Cups มี Justice คุณต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่ ค่ะ ปรับเปลี่ยนในหลายๆด้าน มีวินัยมากขึ้น นะคะ อย่าประมาทในสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต เรียกว่าเวลาขึ้นอย่าหลง เวลาลงอย่าท้อ ดวงชะตาชีวิต ของราศีกันย์ ในเดือนตุลา สิ่งที่คุณคาดหวังมีเกณฑ์มีโอกาสล่าช้า หรือมีเกณฑ์ความเปลี่ยนแปลง คือรอไปก่อน อดทนอีกนิดนึง อาจจะด้วยสถานการณ์ของความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของเศรษฐกิจที่ในเดือนตุลาคมอาจจะไม่หวือหวาสักเท่าไหร่นะคะ ในเดือนตุลาคมอาจจะไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ ดังนั้นราศีกันย์ ผู้ที่มีความขยันและไฟแรง ควรระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย เก็บได้เก็บค่ะ เก็บได้เก็บสี่เหรียญ หมายถึงเก็บเงินเก็บทองนะ เก็บได้เก็บ อ่า ประเภทแบบแก้วแหวนเงินทองของมีค่า พูดถึง อ่า ความมั่นคง พูดถึงทรัพย์สินเงินทอง เดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ควรฟุ่มเฟือยเลย สี่เหรียญ กอดไว้ให้แน่นๆเหมือนใบนี้นะ เห็นไหม กอดเหรียญไว้หมด มัดเหรียญติดอะไรอ่ะ ติดขา ติดศีรษะ กอดไว้ด้วย พยายามประคับประคองนะคะ พยายามประคับประคอง ให้ตัวเองผ่านพ้นเดือนนี้ไปให้ได้ อืม เพราะว่าในหลายๆท่านอาจมีการใช้เงิน คือรายรับเรายังไม่ได้พุ่งมาก หรือรายรับเราจำนวนเท่าเดิม แต่อาจมีเกณฑ์มีค่าใช้จ่ายเข้ามา เพราะมันมีไพ่ตึกพังตรงนี้ค่ะ มีไพ่ตึกพัง อืม มีรายจ่ายแบบว่ากระทันหันฉับพลัน หรือภัยธรรมชาติฉับพลันกระทันหัน ฝนตกน้ำนองน้ำท่วม ดินโคลนที่ไหลมากับน้ำ เหตุภัยธรรมชาติเป็นประเภทลม ประเภทพายุก็ได้นะ ถ้าราศีกันไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง ก็อาจมีเกณฑ์มีโอกาสที่ได้ไปช่วยเหลือ เพราะมันมีไพ่ Judgment ค่ะ คือการให้โอกาสการช่วยเหลือ จะได้มีโอกาสมีหนทางที่จะได้ไปช่วยเหลือ พี่น้องร่วมชาติ พี่น้อง เอ่อ ที่เรารู้จักมักจีคนที่เราเกี่ยวข้องหรือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ไปช่วยเหลือยามตกทุกข์ได้ยากเหตุจากภัยธรรมชาติต่างๆเหล่านี้ มีเกณฑ์มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือกัน ค่ะ เรามีกำลังเท่าไหร่ อ่า หรือเรามี เอ่อ พลังมากพอที่จะช่วย ช่วยเขาได้มากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวปลาอาหาร เป็นเรื่องของปัจจัย เรื่องของเงิน ก็ช่วยตามแต่กำลังที่จะทำได้นะคะ มันมี High Priestess มี High Priestess ตรงนี้ก็คือเรื่องของการใจบุญ ช่วยเหลือกันในยามทุกข์ยากลำบาก อาจจะเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน เพราะมันไม่ได้ท่วมทุกจุด แต่บางจุดคือมันท่วมหนักจริงๆ อืม ก็ไปช่วยเหลือกันได้ หรือถ้าไม่ได้ไปช่วยใคร ก็อาจเป็นผู้ประสบภัยซะเอง เนาะ เพราะมันมีตึกพัง อาจมีเกณฑ์ได้เป็นผู้ประสบภัยซะเอง แล้วก็จะได้แบบ ได้มาปรับปรุงซ่อมแซมบ้านด้วย มันมีสามเหรียญ ได้นำเงิน ได้นำทรัพย์สินเงินทองมาปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน อาจได้รับผลกระทบจากเหตุ เหตุภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น ที่มันอาจจะแบบว่า เป็นเหตุการณ์ที่แบบกระทันหันน่ะ กระทันหัน Tower เนี่ยมันจะเป็นทุกเหตุการณ์เลยนะ หรือไม่ก็รถเสียแบบกระทันหัน โดยที่ไม่มีใครมาทำอะไรเราเลย ขับขับไปรถเสียซะงั้น ได้ซ่อมรถซะงั้น หรือไม่เข้าของเงินทองที่เราใช้ใช้อยู่ ใช้ไปใช้มามันเสียซะงั้น ก็จำเป็นต้องซื้อ เพราะมันเป็นของจำเป็นต้องใช้ ก็จะเป็นเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือป่วยกระทันหัน ป่วยเพราะว่าเป็นหวัด เป็นภูมิแพ้ เป็นโรคประจำตัวแบบกระทันหัน ก็ให้รีบไปรักษา ถ้ารีบไปรักษาก็คือจะแบบว่าได้ทันท่วงทีจัดเมนต์ ไม่ต้องปล่อยให้มันเป็นหนักเป็นมาก จนร่างกายเรารับไม่ไหว ถ้ามีอาการรีบไปเลยค่ะ ดูแลร่างกายให้ดีนะ เพราะโรคประจำตัวบางทีแบบ High Priestess คือถ้ามันเป็นแผลข้างนอกอะ อย่างแผลจากการเจ็บป่วยอะเนาะ จากการสะดุดหกล้ม ได้รับอันตรายใดๆ คือแผลข้างนอกมันยังเห็น แต่ถ้ามันเป็นแผลข้างใน อ่ะ ประเภทแบบเลือดลม อวัยวะภายในร่างกายที่มันเสื่อมมันเสีย มันมีเป็นเจ็บนั่นปวดนี่ เราไม่เห็น แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นระดับไหน การไปตรวจร่างกายคือดีที่สุด ราศีกันหลายๆท่าน ระมัดระวัง บางคนบางท่านก็เป็นไมเกรนปวดหลัง ปวดสะบัก ปวดบั้นเอว เป็นโรคกระดูก กระดูกทับเส้น อะไรต่างๆเหล่านี้ โรคเกี่ยวกับจากโรคที่มันเกิดจากการทำงาน นั่งนานๆก็ปวดหลังปวดเอวก็ให้รีบไปรักษาค่ะ เพราะบางทีความเจ็บป่วยอ่ะ มันเป็นไปตาม มันเป็นไปตามวัยก็ได้นะ หรือมันเป็นไปตามที่เราแบบทำงานแล้วเราอยู่ในท่านั้นนานๆ ยืนนานนั่งนาน เดินนาน มันก็มีบ้างแหละที่มันจะชำรุดไปบ้างเนาะ เพราะร่างกายคนเรา มันไม่ใช่เหล็ก มันเป็นเนื้อ มันเป็นเลือด มันเป็นกระดูก มันก็ต้องรักษากันบ้างแหละ อืม ก็ให้รีบรักษาดีกว่าปล่อยให้มันเป็นเยอะๆ สำหรับสุขภาพของราศีกัน ดวงในเดือนนี้ราศีกันหลายๆท่านน่ะ ถ้าอยู่ในศีลอยู่ในธรรมประพฤติดีคิดดี พลังงานดีจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรค ผ่านพ้นทุกความยากลำบาก ผ่านพ้นทุกวิกฤต เพราะเรามีสติในการที่จะดำเนินชีวิต เรามีสติในการแก้ไขปัญหา รวมไปถึง High Priestess เนี่ยนะ เป็นคนที่มีบุญเยอะ เป็นคนที่มีบุญมาก ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เวลามีเหตุเดือดร้อน เวลามีเหตุที่จะได้รับความเดือดร้อน มักจะมีกัลยาณมิตร มีผู้หลักผู้ใหญ่ ยื่นมือเข้ามาประคับประคองชีวิต ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ให้ผ่านพ้นวิกฤตความยากลำบากในชีวิตไปได้ เป็น เป็นข้อดีของชาวราศีกันมากๆเลย แล้วดวงชะตาเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทอง High Priestess ราชินีพระจันทร์ เป็นคนที่จะต้องสู้เพื่อคนอื่น สู้เพื่อคนรอบข้าง แต่ในขณะเดียวกันชีวิตของตนเองนั้นน่ะ สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว มีทรัพย์สินเงินทองเยอะ เป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น Justice ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัดสินใจคือทำเพื่อคนอื่น ทำเพื่อคนรอบข้าง ทำให้มันดี ทำเพื่อการเพื่องาน หน้าที่การงานดีมากนะสำหรับราศีกัน เรื่องเงินเรื่องงานจะไม่ขาดมือเลยในเดือนนี้ อืม แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้เงินก็พอ ไพ่ก็เตือนมาลักษณะแบบนี้ ไพ่ห้าถ้วยระมัดระวังการคบคนด้วยราศีกัน และไม่เข็ดด้วยนะ ไม่ได้จะเข็ดเลย ไม่ได้จะหลาบเลย เวลาคบคนก็สกรีนบ้าง บางทีอ่ะคบคนที่มันไม่ดีอ่ะ แล้วก็ถูกทำร้ายบ่อย ทำร้ายด้วยด้วยแบบ การโกง การหักหลัง หรือว่าการถูกเอาเปรียบใดๆก็ตามนะ อย่าให้เขามาทำเราบ่อยๆนะ ไอ้เรื่องที่มันไม่ดีอ่ะ คืออยากให้ อยากให้ราศีกันบางครั้งอ่ะ เด็ดขาดบ้าง เพราะว่าเป็นคนใจอ่อนขี้สงสาร บางครั้งไม่กล้าตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต เกรงใจบ้าง คิดนู่นคิดนี่ ไม่ต้องไปคิดค่ะ เรื่องราวที่ด้วยประสบการณ์ในชีวิตของราศีกันที่มันผ่านมาน่ะ คุณก็น่าจะเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีให้กับตนเองได้ จำไว้นะราศีกัน ชีวิตคนเรามันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อเราเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเราเอง เราจะได้ไม่ลำบาก เราจะได้ไม่อึดอัดใจ หรือเราจะได้ไม่รู้สึกว่าลำบากใจในการที่เราจะต้องเผชิญกับคนที่มันเป็น toxic ตลอดเวลา นี่คือพลังงานของราศีกันผู้ใจดีใจกว้าง ใจดีใจกว้าง แต่การเลือกคบคนมันก็จะเป็นผลดีด้วย <laughs> สำหรับราศีกันนะ อย่ามีหนี้สิน อ่ะ เตือนอีกครั้งหนึ่งไพ่ Tower อย่ามีหนี้สิน เพราะเดือนตุลาคุณค่อนข้างที่จะต้องใช้เงินอย่างคึกคัก เพราะมีเหตุรายจ่าย ตึกพัง ไม่ใช่เล่นๆนะ บางทีแบบมีรายจ่ายแบบเข้ามารัวๆ เข้ามารัวๆ ดังนั้น การทำอะไรที่มันจะเป็นทำให้คุณต้องเสียเงินเสียทองก็อย่าไปเกี่ยวข้อง ไอ้เรื่องของหนี้สินภาระต่างๆ ที่มันจะต้องเดือดร้อน ที่มันจะทำให้เราเดือดร้อนเพราะคนอื่น อย่าหาทำ อย่าไปวิ่งหา อย่าไปตาม การคบคนดี คบมิตรที่ดี จะเป็นผลดีต่อตัวราศีกัน จะดีที่สุด จะเป็นประโยชน์มากที่สุด อะไรที่ไม่ดีก็ให้รีบหนี ให้รีบมี มี เอ่อ ในเรื่องของการเว้นระยะห่างนะคะ ขอให้อยู่ใน เอ่อ กลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนที่ support กัน เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะ จะทำให้ราศีกันมีพลังงานที่ดี ความรู้สึกสดใส ความรู้สึกมีกำลังใจ ในการต่อสู้ในการเผชิญทุกๆอย่างในชีวิตที่มันผ่านเข้ามาในเดือนตุลา ต้องบอกว่ามีทุกอย่างหวานมันเค็มเปรี้ยว ก็ตั้งรับกันให้ดี แต่เป็นเดือนที่ราศีกันเนี่ย ความมั่งคั่ง บางท่านเนี่ยรวยมากราศีกัน เก็บเก่ง นี่ไงถึงได้บอกไง สี่เหรียญ ฝึกเป็นคนมัธยัสถ์เป็นคนอดออมไว้ เราจะได้ไม่ลำบาก คนรอบข้างเราที่เราจะต้องรับผิดชอบ พ่อแม่ลูกคนรัก สามีภรรยา จะได้สุขสบายกันทั่วหน้า เพราะราศีกันหลายๆท่านเป็นที่พึ่งให้กับใครอีกหลายต่อหลายคน เดือนนี้มีเกณฑ์ทำบุญทำทาน มีเกณฑ์การสวดมนต์นุ่งขาวห่มขาว ไฮพิเทส บางท่านเป็นร่างทรง บางท่าน บางท่านนับถือองค์เทพเจ้า ดวงชะตามักเกี่ยวข้องต่างๆเหล่านี้เพราะว่าเป็นพลังงานที่ชอบบูชา ชอบสวดมนต์ ชอบอยู่เกี่ยวกับเทวดาของศักดิ์สิทธิ์ของสูง พลังงานนี้อยู่กับสิ่งที่ดี สิ่งแวดล้อมที่เป็นมงคลต่างๆเหล่านี้ ชีวิตก็จะดีมากขึ้น ก็จะแคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดี จะ จะผ่าน จะผ่านอุปสรรคทั้งปวงเลยนะ ต้องบอกกันเลยนะ อืม ดวงชะตาชีวิตของราศีกันก็จะสุขสบายด้วยค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับของสูง อยู่กับองค์เทพ อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่กับ อ่า พระธรรมอยู่กับคำสั่งสอนอยู่กับคำสวดมนต์ การประพฤติดี การคิดดี การอยู่กับคนที่มีพลังงานดี เดือนนี้นะจะทำให้ราศีกันย์ปังมากขึ้น ดวงชะตาชีวิตเนี่ย เมื่อมันผ่านร้อนผ่านหนาวนะ ในเดือนตุลาคม ทำให้คุณแสวงหาในสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ก็จะเข้ามาในชีวิตของราศีกันย์ อืม ความโชคดี ความร่ำรวย และความสมหวังในทุกสิ่งนานับประการน่ะ จะเข้ามาหาราศีกันย์ค่ะ เนี่ย Judgment เมื่อผ่านเรื่องที่มันเป็น เป็นเนี่ย เรื่องราวความฉุกเฉินต่างๆ ที่กล่าวมานะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องของน้ำท่วม เรื่องของปัญหาหน้าที่การทำงาน แต่ในเดือนตุลาเป็นเดือนที่คุณแก้ไข คุณสามารถปรับเปลี่ยน คุณสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง หรือมีคนคอยช่วยเหลือราศีกันย์ ให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันจบลงได้ดี สำหรับในเดือนตุลา ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีคนช่วยเหลือ ราศีกันนะ เป็นคนมีบุญ ยามมีปัญหาจะมีคนช่วยเหลือคุณด้วย เดือนนี้อย่าเสี่ยงเยอะ สำหรับราศีกันนะ โชคชะตาไปในทิศทางของงาน งานพิเศษ อ่า รายได้ที่จะต้องแบบลงทุน ลงทุนในเรื่องของหยาดเหงื่อแรงกาย ลงทุนในเรื่องของพลังในการทำงาน ไอการเสี่ยงโชคเนี่ยก็อย่าไปเสี่ยงกันเยอะนะคะ เอาแค่แบบนิดๆ พอกระชุ่มกระชวยก็พอ พอกระชุ่มกระชวยนะ Justice เนี่ย บอกกันว่าบางท่านราศีกันมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ไปเกี่ยวข้องกับคดีความทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ คดีความหรือการขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรใดๆก็ตามนะคะ ถ้าหากว่ามันมีการเกี่ยวข้องอะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเรา ถ้ามันสู้แล้วมันทำให้เราเสียเวลาเสียการเสียงานเสียเงิน ก็จบได้ให้รีบจบ คุณก็จะได้ทำหน้าที่ของคุณต่อ อืม คุณจะได้แบบก้าวเดินต่อไปโดยที่ไม่มีอุปสรรคในเรื่องของคดีความเข้ามาทำให้หน้าที่การงานของคุณล่าช้า หรือว่าหน้าที่การงานของคุณมันจะต้องเลท มันจะต้องดีเลย์ มันจะต้องเสียเวลา เพราะว่าเราจะต้องเนี่ย ไอ้การขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยมันไม่ง่าย แล้วมันก็เหนื่อยด้วยนะคะ อะไรที่จบได้ก็ให้จบ เคลียร์ได้ให้เคลียร์ อืม เดี๋ยวมันจะเป็นเสียน้อยเสียมากนะ เสียน้อยเสียมากอะไรประมาณนั้น เรามา เรามาทุ่มเทให้กับ เงินกับทองกับการกับงานของเราจะดีกว่านะคะ เออแล้วก็ไพ่ตึกพัง อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องไปทะเลาะวิวาทกับใคร ไม่ต้องมีเรื่องมีราวกับใครนะคะ ดวงชะตากำลังเปลี่ยนแปลง ดวงชะตากำลังพบเจอกับทั้งงานทั้งเงิน ทั้งความร่ำรวย เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลามีเรื่องมีราวกับใครจะดีมากค่ะ ก็ระวังกลุ่มคนที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์ หรือว่ามาหลอกลวงชาวราศีกันย์ด้วย มิจฉาชีพมันเยอะ ถ้าเห็นท่าไม่ดีแล้วก็ชิ่งก่อนเลย ชิ่งก่อนได้เปรียบ อย่าไปใกล้ อย่าไปเข้าใกล้นะ ราศีกันย์ เก็บเงินเก็บทอง เก็บทรัพย์สิน แล้วก็มีเกณฑ์ซื้อบ้านด้วยนะ หลายๆท่าน มีเกณฑ์การซื้อบ้านในปลายปีสำหรับราศีกันย์ ขอให้ได้บ้านที่มันแบบน่าอยู่ร่มรื่น มีธรรมชาติ มีแสงแดด บรรยากาศดีๆกันนะ เพราะว่าไพ่พลังงานเนี่ย เป็นแบบนี้ เป็นแบบจัดเมนต์อะ เป็นบ้านที่แบบอบอุ่นน่าอยู่มากเลยนะ สำหรับราศีกันย์ แล้วก็ขอให้สมปรารถนาทุกท่าน นี่คือพลังงานของราศีกันย์ในเดือนตุลาค่ะ ขอบพระคุณทุกซับทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตาม อย่าลืมนะคะ การกดติดตามต้องกดการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วย จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ พลังงานดีๆ พลังงานที่เป็นพลังงานบวก มอบให้กับท่านผู้ชมทุกท่านในทุกๆคลิป พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบพระคุณมาก สวัสดีค่ะ